สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ อ้นศิลปะ จะพาเพื่อนๆ ไปรับชม ทุเรียนสุก หอมๆนะครับ ทุเรียนนี้ก็ เป็นทุเรียน หมอนทองนะครับ เพื่อนเพื่อน ทุเรียนทุกลูกนี้ อ้นศิลปะ ได้เลือก จากพ่อค้า กับมืออ้นศิลปะเลยนะครับ พ่อค้าใจดีมาก พ่อค้าบอก อ้นศิลปะเลือกตามใจชอบเลยนะครับ เพื่อนเพื่อน แล้วอ้นศิลปะ ก็ไม่ให้พ่อค้าปอกนะครับ เพราะอ้นศิลปะชอบเอามาปอกเองครับ สนุกดี นี่ครับเพื่อนๆหน้าตาสวยมากครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆมาครับเพื่อนๆสวัสดีครับ